เจาก่อนดิ่จนเห็ดเลย,อเลย,อเลยโออธรรมชาติดูเลยฝนดตกแล้วมันนอกเลยก็ตัวได้นไลท์โอ,อ,โอ้อย้ยอ,อยอะไรก็ตก ทอจะกะสามยป่นี่โอ้ผด้ใดเต็มกะสามนจ้ะทอจะกสามันเต็มกะสามเลยอจะกะสามมันก็ตัดซนี่อย่างวั้านมามไปแลป ทักทายสบายดีเอซทุกท่านที่ติดตามนะครับชมวันนี้ฮาก็บสิได้อหายโอ,อนาทุกคน,นเลยวันนี้เขาจะวอลฮิตออร้ายหลายเฮ็ดบดแล้วก็ฮ็ดข่าวไปที่ฮากับสิได้หาลเละเบิ้งไปหาปมูมันทุกคนได้ผลนะก็ตกเมื่อวานเมื่อก่อนนั่นแหละเฮาก็สิได้ไปปมูมันแล้วก็ไปหาฮ็ดน้ำวันนี้จะเพ่นแน่ไปไมีสามคน รถ่ายไปไปแม่ได้ซื้อน้ำมันในรถดีได้ซิ่งของน้ำมันที่ปวดเลยในห้องใส่ไปต่อไปหาเห็ดเขาเจ้าหาเมื่อเรู้จะเห็ดกัน เดเ๋ยวบุดูนะนะหลักไปกระตุ่มปลาปรีกินเลยแับนี้มาแตงโมเอามือกินนี่ปลาจะขึ้นกระยั่งหลังโอ้โหเลยไมะได้เอาไปซึ้อรถอยู่ฮันเอาไปหามันบอกนี่สิทุกคนเลยนี่กุ๊กไม้นี่เลยบบบนี้เออโต้ปรีกินขักกระโดดนี่ปลาโตนี่ ตัวคิดเยอะกบ่าหมอบอผู้หน้าึ้นเทิงผู้ฝนตกและของยู่งของกินกะหลายทุกคนเลยเห็ดเห็ดบดโซงนี่ปลาต้องกำลังผลีกินเลยอ่อ,อนๆเฮาคิดเลยเราไปหาตามโคกนี่แล้วก็ไปหน้ามื่อวานนี้นะเราไปหาอีกก่อนทุกคนเลย ได้คือจะพ่อแกงแล้วแหละวันนี้นะปลกทุกคนเลยปลาตกรลังออกเลยแกงจะมีพอดีแซบเลย รอ,อไปเชื่อจะเพลนก่อนเขาได้บ่เอาก็ได้หลายเติบทุกคนเลยเชอรอได้บ่ เหนจอุ้ยไม่ลดอีขึ้นแอ้ไม่โดยันมาหักครับผมนกได้ลายเติบกหนึ่งโง่เอาม่ละโง่เอานีบ่ังไงตรงนี้เลยเติบเลยกนึงเขาก็เาได้ไปหน้าต <Um ิบคุณเลยไปนี่ ข้ากับเพือได้หาหนอไม้นําแกงใส่เพชรนะทุกคนว่าจุดยอดเลยทุก่อนโซงนี้ของอยู่ของกินกาหลายเพ็ดและการนอไม้จะน้นอยกระดกไม้นอไม้ทุกคนเลยอีมืออื่นมือหูนีนก่กระดกกระเจียวแถวนี้กาลายเลยแถวนี้บ้ายกรกกระเจียวทุกคนน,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 นนี่นะ มาหอนี่มาเบิกชูเป็นต้นกับปอ้อตทุกคนเลยพูน่ะอ่าแม่ไหมอไมอไม้ขาวนะ่ะมันตีอยู่เลยนี่หน้ตอนะครอีเพนพูน่ะตอนะพูเห็นบ่แคมป้านอะมึงเห็นบ่้น้าพู มันกระซ้ายตาข้นเลยตอละลายปูมาตีอเขาดุดตัวนี้มันทมดินนี่แนะหละนี่เอาบอกขวายีบนี่จ้าเอาแล้วนะขวายีบหมุนนี่เขาปริงามแบบนี้นะพอตัวพอแกงแบดนี้นะถ้าเฮ็ดบดได้ฮ็ดขาวได้สุดยอดเลยต่อนี่ก็ะลายทุกคนดอกน้อยไว้เอาอีบื่นดอกน้อยบอกเอาดอกน้อย áo oh, mà chữ tổ đi nghe cái tết của khôn ơi Phụ nà Bó tất Khả dịch phú như lời Phụ nà Cái phụ đi kì lời Áo con áo con oh, lời phụ đi kì

น้อยไว้เอาอื่นบอกพอต่อนี่ทุกคนเลยคนน่ะพวกพ่อนข้าวอยู่เลยอ๋อจอห์นเฮดเด้น,กกนลายบ่ มาเล็มท,ทุกคนเลยได้ยินหเนีมันกำลังออกมีเก่งชิงยยอดไล่ยโอ้ชิยยอดเลยเงคงมคอคมเชียญยอดไลัคมคบโอ้อยู่ตะป่าลายเลยตะป่า บดได้ส่วนลายไปหายอยู่เล่าทุกคนเลยไปนี่เล่าอ่อนๆแบบนี้นะเห็ดน,นะส่วนลายมันมีต่อไม้ตี่เข้าบักหายี่นั่นเลยห้องอ้อจืดเลยนี่ดอก่ใหญ่เลยแบบนี้่ใหญ่นานๆเห็ดขาวนะเด้อืตักเลย มันนี้ได้ลายแล้วมันนี้ทุกคนเลยแกงกับแซบหนึ่งจำแจวหรือว่าหนึ่งชุบตัวนี้นะป้าตัวไปรอหายก่อนชนลหลเห็ดขาวมันยอดต่อไม่ตีทุกคนเลยอันเห็ดบดเห็ดนั้นนะ่ะไม่ ไม่ยังยูตป่านะไม่ละแอนไม่อันนั้นอเอากูยล่เจอ,อแลยเจอแล้วเจอแล้วป้ตนี้ก็ลล่ทุกคนเลยนี่นะไล่าดเลยล thì lúc bị nó này, này. Nà đây chưa tìm chưa nè tiền thu đó thì nó hết làm điều hết khảo cái lăng ngọ đi ี่พระนี่ดิเขเาโลไปหาเหล้านี่จนโถก็ทุกคนนะเขายังอ่อยากกระเจ้ามาเห็นแล้วกระเ,เจ้าเอาอยู่พี่นะบวาวแต่ดินไผ่ละกะกระเจ้ามาเห็นกะกระเจ้าเอาเลยได้แล้วกะบุมีไผ่หายอีกละกะบุมีไผ่ะะไหูะกะ แบบผิดมันโอ้ตามธรรมศาสตร์เพื่อผอหลับผู้นั้นได้เอาเลยนี่ต่อนี่กค่ะโบรายปันไดนตัวนี้กระจายทุกคนเลยตัวนี้โต,ตมันทันหักหักปลายมือปุ๊กไว้ปุ๊กไว้ chữ để tôi còn ơi này ô oh, ngô tế bần phù đọc là tốt lời Ô, oh, tôi oh, học cái mà cái gì bị lời tôi đã โต่อเนี่ยนะทุกคนเลยจะบินเลยนะพอดีจีนงามาเลยเจ้าก่อนดิเจ้อนเห็ดเลยนะโอ้ธรรมชาติดูวเลยฟุตกแล้วมันอ้อเลย หิดบดกลิ่นอ่ทุกคนเอ้ยนี่หิดบดตัวนี้ถ้าหิดบดห็ดขาวเลยต่อนี่นะเห็ดอยู่บ้างผู้เลาะข้างในผู้แถวนี่ทุกคนเอ้ยผู้ใดเบะขอดมันแหลนไปแล้ว นี่คอนนี่นะ à, กำลังอบบอด้วยป้าต่อเราเปกระตุ่มทุกคนเลยไปเบะคอนมันปัดตาทีครับผู้ร้ายโปรดนะป้าต่อนี่ก <as> right? ็นี่น้อยกระชมน้อยต่อมากระโทนเลยนี่ตอนี้น้อยแหละนี่สำเขนนี่บงตูเห็ดนะ กระเตกมีตัวนี้ยังอยู่ทุกคนเลยมือนาชิมาเอาอีมันยังน้อยๆอยู่นะเท้านี่ลายเท้าแล้วไงมือนาชิมาเอาอีนี่เลาะมือไปหนึ่งข้างน่ะเลากเลกนี่เลอกค้างที่มันนี่ รอสวนมือตนน่ือเทองเลยทุกคนเลยเห็ดเากัพุนะลจะเต็มทุงยางเลยพุนะป้าต้องหาเาะมือเท่งเลยบ้านนี้มาหาละมือแล้วทุกคนเลยเ,เห็นนี่แหละนี่ป้าต้องต่อนี่กันอเ,เอาเอาเอาหลายเลยเบ้านชันนั้นเราบริส โอ้ยขุดเนอนะไอปดนี่กันน,น,น่ะนี่เต็มถุงละเอาตัวน,นี้ละมือไปจักไว้เอาไอมืออื่นโัวเลยตัวมันนี่น้อยนี่มือเอาไอได้ตัวน,นีนะ้น้อยทั้งหลายตัวนี้น่ะน้อยทั้งหลายตัวนั่นนะกะลักกะตุ้มมือเทอร์ชิมาเอาไอ,อมันมีคนเอาต่อตามเบิง้งตัวนี้มันอยู่โชนมันเอาตัวนี้ โอ้ตุ๊กสลานอยู่เลยอันนี้จะว่าเห็ดเมน,นีถือประมาณทุกคนเลยมาตะบานแล้วกับมาหาเห็ดกันทางโอ้เอาเข้าเอายิซนมั่นเล้นี่ได้หลายเลยเห็ดเดนีครับคิดได้เอาไ,ออไปหน้าก่อนเดน,นีนะเอาตามของโูนี่เห็ดกินนห่ป้อตุกสานเลย โซดมันเท่านี้แล้วก็เขาเอาอยู่เล่านั้นไงวันนี้นเขาจะได้ออกไปเทงเลยมาเาเทงนะบ้านนี้ปอเห็นเราติดทงทุกอย่างทุกคนเลยเต็มทงย่างเนาะนะครับหากระซามมาถอดเสือบ้านนี้พอตัวเดีเ่ยว อรานเตกู่สามบานนี้โอ look, is oh, uh ้ oh. ุนาเต็มกระสาอดระสามันเต็มกระสามนะอกระสามกระตัดตีนี่กระสามนึงอีเด้มีอยู่ันหนึงคห้าวโอ้ถั่วหลายเนาะกำลังเป็นกระจูมทุกคนเลยมาตัดตีนมันให้เลิกกินแกงบ่ แกงชิรยดสไลมี <c ười> <c ười> ì, ้าหาดดอดใมีอยู่หรือว่าปวดตกมันกระปุ้งหรือเปล่าต่อตอเห็ดก็ถเอวดลายเตอร์ตกูเลยแกงมืดมีบ้แกงมืดรู้เลยกินมืดบ้างนมืดบเท่นกิน่มืดแต่เอามาหนึ่งแน่แกงกับหนึ่งมีบ่มอมวยกัมีมี มือ่อนึงอยู่เพือนก็ได้แปร,แรงตัวนี้แกงพอได้กินตอนเทงนี่มาแล้วก็หาเห็ดรรบมาทุกคนเลยสวยละตอนแรงพุ่รนจะได้เห็ดวะปูมันเพ่นปูมันแล้วเราเพ่นไจกระดิงหนึ่งปูสาก็รอเอาไปหาหยดสไลก่อนหยดสไลก็ทุกคนเลยกระแดงแดดฝนหากระตกเจอ มันกห็หากจ็จะปล่กยอดใหม่โอ้แก่ชยอดสไลด์ขุมขมม่หน,นี่พักเลยหากินตามธรรมชาติจะนอนกับหน่อไม้อ้อดอกกระเจียวอ้อทุกคนไอป้าโตดอกกระเจียวก็รายหลาย,ลายเอาไปหาก่อนนี่ก็ได้ลายเติบเลยไก่ป่ากระหันอยู่นี่นะดุงนะ ไปป mm ่ากันอยู่ได้ยินเสียงมันแล้วหรอบอดังไม่เพ่นไพ่นะได้ไหมดังยี่ชือตลาดพิวลือั้งถิ่งตลาดตลาดทุกคนเลยบดรอากาศเย็นเนยกัดกันยังเอาเอาคืนนี้กะบฝ้าห้องหึมหึมว่ามันจะตกอีกอะตกกระบอแห้งไปได มาต่อกไม้นี่ก็ยังมีอยู่เห็ดนะทุกคนเลยแล้วเราบ้องล้างแกงได้เยึดเขาแล้วได้เนื้อหมอกะผูดังที่เพนผูนี่เห็ดกันทุกคนเลยนี่เอาสิแกงตัวนี้ตัวนี้มันจะบานแน่นะตัวนี้เอาไว้แกงไม่แลงตัวนี้นะ ปลาตัวไไ้้หลายตืม,มขนอใหม่ๆแบบนี้ขายก็ได้ราคาเลยทุกคนเลยเขาจาซื้อจะโอ้หิดทง,ง,ง,งขายถูกชาวพันชาวพันเนี้ยมีไงนี่ฮาบมกขายเขาจงไว้กินของกินมันหายนะตัวนี้มือเราจะได้แกงบแรกกิเพ็นไปหายะนาง เอามาล้างหิดก,กสามโฉดนี่ ี่รางหมดสามเปนร่อยๆคิดไปเลยควัดเชลรเปล่ามดีอยู่นะ ปักข้แล้วก็เสือนล้ำกับน้ซื้อ,อยานางใน,นทุกคนด้วยปักข้าเพิ่งเป็นเอาปักสไลด์มาซื้อบันนี้ Ừ, chụp là bỏ thuốc đây, bực quá. Và นี่ของอยู่ขอกินแวชินยอนเลยทุกคนเลยแกงหิดขาวนอนเซบะคาขแเหนแล้วเ่ปเพนแกงชามขมพชลแงขมขมอลยอับลามลาลามอาม่าทุกคนข้าวทิงเดียวมแกงเห็ดปลาเห็ดขาวแดงเห็ดบดแดเห็ดบดกะบีลายไปเลยไปเห็ดขาวลาย ดีโลป้ามันหอนมามาทุกคนเขาทเทมดีวนนี้ คนที่ตกยู่งแย่ อเออทุกคนเลยตอนนี้เราก็ได้กินข้าวกินน้ำอิ่มแล้วนะเมเช้าในกะมาหน้ามาลากาหาเห็ดมาลำทางกับโอ้ว่าได้หลายเติบทุกคนเลยได้กระซาบนึงเต็มเลยอืตอนนี้เราก็ได้กินข้าวกินน้ำอิ่มแล้วก็สหรับคลิปนี้กับจมลูกเพลงนี้คลิปนาพอดีไหมขอบใจท,ที่ติดตามนะครับจม